นี่แหละ
ใช่ตามกล้อง
ไปลงเลยลงเลยเขาจะถ่ายให้เดี๋ยว
เนี่ยอยากยืนบนเรือ
ไปครับเขาจะลงน้ำกันแล้ว
ฮัลโหล
ลง
ลงบันไดด้านท้ายเรือเลยนะครับ
โทรศัพท์ลงตุ้ม
เวลาขึ้นขึ้นยากนิดนึงน้ำลึกนะ
ลึก ขาเหยียบไม่ได้ก็ตัวเองขึ้นนะคะ
ไปเลยครับไปเลย ดูแก้วใจตัวเองลองก่อนนะอย่าเพิ่งไปไกลลองหน้ากากก่อนนะไม่ลองติ๊กเกอร์โอ้โ
ใช่ครับ
อ้าว
หน้ำจะเข้าดิครับ
น้ำเข้าดิ
ปล่อยเลยเหรอ
หน้ากากตัวเองต้องลอกสติ๊กเกอร์ออก
ล็อกยังเนี่ย
ไปที่รัก ลงไปเลย
ไปกันแล้วครับ ลงกันแล้ว
เต็มบ้านเลย
ว่ายไปด้านหัวเรือนี่ครับว่ายไปด้านหัวเรือนี่ครับ
มา
หัวเรือ หัวเรือ
แล้วทางนี้ทางนี้
แก้วมาเงี้ยมาเงี้ยวิว่ายตามเรือมา
ไปครับไปครับอ้าวพี่ดึงไปลงแล้ว
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงถ่ายวิดีโอก่อน
ไปแล้วชมพู่ไปแล้ว
ไปแล้วครับชมพู
ระวัง่เป่าด้วยนะตัวเองถ้าจะดับเป่าด้วย เดี๋ยวน้ำมันคาในท่อเป่าทิ้งก่อน
เป่าทิ้งมันเลยดัน
รถถังจะลงแล้ว
ดูพี่หมวยเป็นนางเงือกครับ
เอาละครับมีแดดแล้วครับจะเริ่มสวยแล้วฮะ
จะไปแล้ว จะไปแล้ว
ไอ้ปลาการ์ตูนยัง
อยู่ด้านนี้ครับอยู่ด้านนี้ครับอยู่ด้านนี้ไม่ด้านหัว
ปลาการ์ตูนอยู่ข้างล่าง
ตัวเองมาด้าน
เรือนี่ครับ
มามาทางหัวเรือนี่
เรือ ตัวเองตีตีมา ตีขามาหัวเรือ เออตีมา
มางี้
ปลาการ์ตูนเล่นแอด
ไปครับเดี๋ยวเราลงน้ำกันบ้าง
โอ้ขาพี่หมวยสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปลงน้ำกัน
อ้าวกูลืมคุย